สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทาง ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ 4ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋าเพราะว่าตัวเลขเกิดจากการคำนวณเนาะแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกยังไงเนาะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ ผิดถูกไม่ว่ากันเนาะ มาดูตารางกำลังวันนะคะ ตารางตัวเด่นนะคะ ของวันที่3นะคะ พี่น้องจ๋าวันที่3แอดดูคร่าวๆแล้วแอดหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า มาเฉพาะตารางเนาะ2112เด่นที่1มาวิ่งรูดที่1มานะคะ1หลัก1ไม่มี1 2เลยเนาะส่วนล่าง65 65มาเข้าตารางนะคะ65เข้าตาราง ส่วนพิเศษเนาะ896ล่าง26นะคะ9669ตารางแตก3ตัวนะคะ896ล่าง26แอดหลุดไปนะคะ ส่วนปกตินะคะ690ล่าง44เนาะ44แอดก็หลุดไปนะคะให้ไป77นะคะ ส่วน VIP เนาะ VIP นะคะ229ล่าง37นะคะ อันนี้แอดก็หลุดไปเนาะมาเฉพาะตารางนะคะ พี่น้องจากตารางแตก3ตัวด้วยเนาะ ตัวเจาะแอดหลุดนะคะ วันนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะคะ ไปกันต่อนะคะ ตัวเด่นตารางก็จะมีมี4 8 3นะคะ0 1 9เนาะ9หรือ6นะคะ9หรือ6สำหรับตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ ก็จะมี80 83 89นะคะ01 03 04เนาะมาดูชุดกันนะคะสำหรับชุดกันก็จะมี41 13 58นะคะ มาดูตัวที่แอดเน้นเนาะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูก่อนก็ได้นะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นเนาะก็จะมี83 03 นะคะ ชุดกันก็จะเป็น 13 นะคะ แล้วก็ 80 เนาะถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะ มารวมทั้ง4นอยนะคะ หรือว่าจะนำไปเป็นแนวทางนอยอื่นก็ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่แอร์จับคู่ให้ก็จับในตารางตัวเด่นนะคะ ตารางตัวเด่น3ตัวก็เช่นกันเนาะ ก่อนออกไปนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากขอกำลังใจหน่อยนึงนะคะ พี่น้องจ๋าฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆวันเลย เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ